สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ผมจะมา
なんなななんなんなななんなんキラ。
ไกด์บอสนะครับ ตัวละครชอบผู้แทรกไกด์บอสเป็นบอสสายฟ้านะครับ พิกัดอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เลย ใช้ สี่สิบ Origin Crystal Original Crystal ในการเคลม แล้วก็ของ drop เหมือนบอสที่แล้วแล้วมาที่ผมทำนะครับแต่ว่าหลักสำคัญก็คือได้ core นะครับได้ตัวผลึกเพื่อจะเอาไว้พัฒนาตัวละครสายสายฟ้านะครับ ทีมที่ผมจัดมาก็เหมือนเดิมครับด้วยความที่บอสเป็นสายสายฟ้า ดังนั้นเคียย่ากับแอมเบอร์ก็จะทำ damage ได้ดีนะครับงั้นก็รูปแบบการโจมตีคล้ายๆบอสลมนะครับจะมีแค่บางอย่างนะครับที่เปลี่ยนไปงั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับหมัดต่อยนะครับแล้วก็กรรไกรแล้วก็กระดาษนะครับอันนี้เป็นค้อนกรรไกรกระดาษสังเกตว่าเรามีโบนัส overload อยู่แล้วไงผมก็เลยไม่ต้องทำอะไรมากนะครับมันก็เลยสู้ค่อนข้างง่ายเพราะมันแพ้ทางกันอันนี้เป็นมือตบมือตบจะมีช่วงระยะเวลาให้ยิงแค่นิดเดียวครับ
試合をしよう。
สว่านทิ่มหมัดต่อยกระดาษอ่าวันนี้มาต่อยเฉยๆนะครับอันนี้ต้องเข้าไปกลางครับต้องเข้าไปกลางๆนะครับเพราะว่าคุณหมุนตามเลเซอร์ไม่ทันนะครับถ้าคุณไม่วิ่งอยู่วงในถ้าวิ่งวงนอกโดนเลเซอร์ปาดครับอาจตายได้น่าจะเป็นหมัด
試合試合をしよう。
ค้อนกรรไกรกระดาษนะครับแล้วก็กระดาษอันนี้ยิงนะครับคล้ายๆตัวลมอ่ะแต่ว่าอันนี้จะยิงเป็นชุดๆครับ อันนี้ก็คล้ายๆอันเมื่อกี้แต่ว่าจะต้องหลบแบบหลบ puzzle นะครับ หลบเป็นช่องเล็กๆครับมันจะมีช่องให้หลบอยู่แล้ว เดี๋ยวพอมันใกล้ตายนะครับมันก็จะ ทำตัวเหมือนบอสลมอ่ะอ่าแต่ว่าครั้งนี้จะเป็นผลึกนะครับ จะเป็นผลึก เราต้องตีผลึกให้แตกให้เร็วที่สุด อันนี้ครับเรียบร้อยดูง่ายนะครับบอสสายบอสสายฟ้านะ แล้วก็เคลมของรางวัลนะครับก็จะเป็นพวกผลึกสายฟ้าอะไรพวกนี้นะ นะครับแล้วก็ พวกประดับนะครับแต่แน่นอนนะครับพวกประดับ Gladiator นี่ออกยากนะครับออกยากก็คงต้องฟาร์มกันเรื่อยๆ แต่ผมไปได้จากหมาป่ามาแล้วล่ะ แต่ยังไม่ครบเซต นะครับ ก็เป็นไงบ้างคิดว่าน่าจะนะครับน่าจะ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้นะครับสำหรับบอสสายฟ้า ก็ขอบคุณที่ตามรับชมกันนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ